ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมอยากจะมาเล่าบันทึกไว้นะครับ ก็เป็นกึ่งๆพรีวิวแล้วกันสำหรับเจ้าสิ่งนี้นะครับที่อยู่ในมือผมนะครับ นั่นก็คือ กล้องนะครับ กล้องพร้อม gimbal 3 แกนของ DJI นะครับ ชื่อของมันอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับเนี่ย DJI Pocket 2 Creator Combo นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูในกล่องนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อน แล้วก็ จะเล่าคร่าวๆตามที่ ผมมีข้อมูลแล้วก็ตามที่มีประสบการณ์ ของตัวเองนะครับ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัย ผมก็จะเน้น เล่าประสบการณ์จากการใช้งานจริงดีกว่านะครับ จากการใช้งานเจ้าตัวนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ย เจ้าตัวนี้มันคือกล้องครับคุณผู้ชม นี่มันคือกล้องนี่ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง อย่างดีเลยนะครับ อย่างดีเลยที่อยู่ในโดรน DJI นะครับ DJI เนี่ยก็จะเป็นเจ้าดังๆ เจ้าใหญ่ๆ เจ้าตลาดของโดรน Consumer Drone นะครับในประเทศไทยเราในเอเชียนะครับ ก็จะเป็น DJI ตัวนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง หนึ่งในนั้นที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือกล้อง Action Cam นะครับ Action Camera ก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ลองคุณผู้ชมลองนึกถึง ก่อนหน้านี้เวลาที่เราจะทำ vlog ทำคอนเทนต์วิดีโอหรือว่าจะถ่ายคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องไปหาไม้กันสั่นแบบ3แกนมาใช้งานนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไป คร่าวๆเมื่อ EP ก่อนๆหน้านี้นะครับ เนี่ยเจ้าไม้กันสั่นแบบนี้แล้วก็เอามาหนีบกับมือถือนะครับ แล้วก็ควบคุมได้3แกนแล้วก็หนีบแบบนี้นะครับ แบบนี้ แต่ว่ามันต้องใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับคุณผู้ชมตัวเมื่อกี้เนี่ยมันต้องใช้กับโทรศัพท์มือถือ มันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่บ้างนะครับ ความได้เปรียบก็คือว่าเราใช้โทรศัพท์ของเรามือถือเนี่ยถ่ายแล้วก็ เอาไปใช้งานต่อได้เลย แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือ มือถือมัน ไม่สะดวกนะครับเนี่ยเวลาเราจะใช้งานแต่ละทีเนี่ยเราจะต้องมา มันหนีบมาตั้ง balance นะครับมาตั้งสมดุลมันแล้วก็ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยมันก็ใหญ่เทอะทะอยู่แบบนี้เนี่ยโหใหญ่นะครับใหญ่เทอะทะก็ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าโทรศัพท์มือถือของเราก็มีการใช้งานด้วยนะครับเอาไว้ใช้โทรใช้อะไรบางทีเนี่ยเวลาเราถ่ายอยู่มันก็ไม่สะดวกนะครับ หรือ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมือถือของเรามันก็ร่วง ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่ 1 เดี๋ยวผมจะมาเล่า เป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับแบบนั้นนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยแล้วก็น่าจะได้เห็นกันมาบ่อยๆ นั่นก็คือแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ผมใช้ประจำนะครับ ที่ใช้ตลอดเลย ก็จะเป็นเซตนี้เลย ก็จะมีตัวไมโครโฟนที่เป็นไมค์ wireless แบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้คือไมค์ wireless นะครับ ก็จะมี receiver แล้วก็มีไมโครโฟนอีก 2 ตัว อันนี้เป็นไมค์ของ DJI นะครับ เฉพาะตัวไมค์เนี่ยก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เนี่ยเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว tripod แบบนี้นะครับของ Ulanzi นะครับ เนี่ยสามารถยืดหดได้ อันนี้จะเป็นเซตที่ผมใช้ประจำนะครับ เป็นเซตลูกรักเลย ก็จะหยิบเซตนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ตัว gimbal ตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะของ นี่นะครับ Inky นะครับ Inky Falcon Plus นะครับ ตัวนี้เลย ผมใช้ประจำนะครับ อันนี้ที่ผมหยิบมาให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เนี่ย คือเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมใช้ประจำนะครับ มีตัวนี้ แล้วก็ เจ้าตัวพระเอกเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ย กล้อง Action 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มี Action 4 ออกมาแล้วนะครับ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนจาก Action 3 ตัวนี้มากนักนะครับ ไม่ได้ต่างมากนัก แต่ก็ต่างอยู่นะครับ ก็เป็น Action 4 ก็น่าสนใจอยู่ แล้วก็ ชุดแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยแบตเตอรี่แบบนี้ แบตสำรองนะครับ แล้วก็อื่นๆเล็กน้อยนะครับ พวก ND filter ต่างๆ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เจ้าสิ่งนี้เวลาที่ผมจะใช้งานแต่ละทีเนี่ยผมจะต้องมาเซตนะครับ ผมจะต้องเอาเนี้ยมาใส่ tripod ใส่ tripod เสร็จ แล้วก็มายึดเจ้าตัวนี้ เข้ากับ เนี่ยเข้ากับกล้องนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใส่ memory ต่างๆ จากนั้นก็มาตั้งศูนย์นะครับ ศูนย์บางแกน แล้วก็ติดไมค์ wireless เข้าไปนะครับเนี่ยติดไมค์ wireless ตัวรับเข้าไป แล้วก็ มันค่อนข้างมีขั้นตอนอยู่ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ compact แล้วก็เร็วที่สุดแล้วในตอนนี้ของผมนะครับ เป็นเซตหลักของผมเลย เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเซตเริ่มต้นถ้าใครอยากจะ ทำ content creator นะครับ สายผลิตคอนเทนต์ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานในลักษณะไหนก็ตามแต่นะครับ เซตนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เป็นเซตที่เข้ากันมากๆนะครับ เข้ากันมากๆ มี tripod Ulanzi นะครับ มี gimbal ของFalcon Inky นะครับ Inky Falcon แล้วก็มี ไมค์ Wireless ของ DJI แล้วก็ DJI Osmo Action 3 แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นเซตที่เข้ากันมากๆเดี๋ยวผมก็เอาใส่กระเป๋าใบเดียวกันแบบนี้ นี่คือรูปแบบที่ 2 ที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบที่ 3 อยากจะมาเล่าบันทึกไว้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยมันแค่นี้เองนะครับ มันแค่นี้คุณผู้ชมว่ามันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมถอดออกนี้ออกมา จริงๆมันเล็กๆแค่นี้เองนะครับ เนี่ยแค่นี้เอง เจ้าสิ่งนี้ที่อยู่ในมือเนี่ยเล็กกว่าฝ่ามือของเราอีกเนี่ย เจ้าสิ่งเนี้ยมันคือกล้องอย่างดีนะครับ กล้องอย่างดีตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันกี่มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเลนส์มันสวยนะครับ สวย ภาพที่ได้มาเนี่ยสวยเลย มันคือกล้องอย่างดีที่อยู่ในโดรนตัว แพงๆของ DJI เลยนะครับ เนี่ยกล้องตัวนี้นะครับ กล้องดี ภาพสวยนะครับ ภาพสวย แล้วมันมี gimbal ในตัวนะครับ เนี่ย3แกนเลย เนี่ย ซูม pan tilt ไม่ใช่สิ pitch yaw roll 3แกนตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ซูมได้นะครับ ซูมได้ นี่มีแค่นี้เองเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ นี่คือกล้อง1ตัวครับคุณผู้ชม นี่แบบนี้ สมมติว่าผมจะให้มันหันกลับไป ไม่หันนะ ผมกดปิดครับ <laughs> ผมกดผิดปุ่มครับคุณผู้ชม นี่แบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าฝั่งนี้เนี่ยมันคือ กล้อง มันเป็นกล้องอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะก้มเงยมันได้ จะซูมเอาซูมอินได้นะครับ จะหันซ้ายหันขวาโดยใช้ปุ่ม5ทิศทางจอยสติ๊กตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีปุ่มควบคุมตรงนี้นะครับ มีปุ่มบันทึก มีไมโครโฟนในตัวนะครับ แบบสเตอริโอก็มีนะครับ เนี่ยมีไมค์ซ้าย มีไมค์ขวานะครับ ไว้บันทึกแบบสเตอริโอ ถ้าเกิดว่าเราอยากบันทึกแบบ mono ก็ได้เนี่ย อันนี้คือ mono ข้างหน้า 2 ตัวนี้ก็จะใช้เป็นระบบ ตัดเสียงรบกวนนะครับ เนี่ยมันมี gimbal ในตัว เนี่ยเราจะถ่ายยังไงก็ได้เนี่ย ภาพจะอยู่นิ่งเสมอนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมเอามือวางไว้อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะหมุนยังไงก็ได้ สังเกตเห็นว่า ในกล้องเนี่ยมันจับมือผมอยู่ตลอดเวลา ให้เราลองนึกถึงเราจับลูกไก่ตัวเล็กๆก็ได้ครับ ลูกไก่ตัวเล็กๆ แล้วก็โยกแบบนี้ดูนะครับ หัวมันจะอยู่นิ่งๆ ในขณะ <laughs> ที่มือเราเนี่ยแล้วก็โยกไปโยกมานะครับ แต่หัวไก่มันยังอยู่นิ่งๆ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนแบบนั้นเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยมันคือหัวไก่นะครับ เนี่ย นี่มันคือหัวไก่ แล้วมันพร้อมทำงานแค่นี้เองเนี่ย พร้อมทำงานเลยนะครับ ใส่ SD card micro SD card ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กดบันทึกได้เลย มันสะดวกมากๆนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว เฉพาะแบตเตอรี่ของมันตัวนี้เนี่ยก็ผมยังไม่เคย test ว่าเฉพาะตัวมันเนี่ยอยู่ได้นานเท่าไหร่ ผมเคยใช้แต่กับเจ้าตัวนี้นะครับ ที่เป็นเหมือน ตัวเสริมเข้ามาทำให้มันมีพลังงานมากขึ้นนะครับ เนี่ยใส่เข้ามาปุ๊บ เนี่ยตัว handle connected นะครับ เห็นไหม มันจะยาวขึ้นนะครับ มันจะยาวขึ้นแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยเป็นลำโพงด้วยนะครับ เนี่ยมันมีลำโพงอยู่ตรงนี้ เวลาที่เรา play วิดีโอในเนี้ย อันนี้ก็เป็น touch screen นะครับเนี่ยสามารถที่จะ touch ได้แบบนี้เลย touch ได้ ใช้งานเหมือนGoPro เลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือน DJI Action Camera 3 เหมือนเนี่ยมันถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายพาโนรามาได้ ถ่าย story นะครับ panorama photo วิดีโอ HDR วิดีโอนะครับ slow motion ก็ได้ time lapse ก็ได้นะครับเนี่ย time lapse ได้นะครับ ซึ่งผมว่ามัน compact แล้วมันก็ดีมาก ๆ เลย นี่คือรูปแบบที่ 3 ที่ผมอยากจะมาบันทึกไว้ แล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ นี่ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ผมเคยใช้ถ่ายต่อเนื่องเนี่ยเจ้าเซตนี้เนี่ยเฉพาะในมือผมเนี่ย ผมถ่ายที่ความละเอียด 4K นะครับ 4K 60 fps ด้วยนะครับ 60 frame per second นะครับ frame rate ที่ 60 4K 60 นะครับคุณผู้ชม ผมถ่ายต่อเนื่องได้เกือบชั่วโมง เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากเลย คือเนี่ยแค่เจ้าสิ่งนี้นะครับ ถ่าย 4K 60 ได้เกือบชั่วโมงเลย เนี่ยกับแบตตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มันมีแบตอยู่ 2 ส่วนนะครับ เนี่ยเราต่อเข้ามา หรือว่าเราจะถอดก็ได้อ้าวผมเผลอปิด เนี่ยเราถอดแบบนี้ก็ได้นะครับมันมีแบตอยู่ 2 ส่วน ส่วนหนึ่งก็น่าจะคนละครึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง นี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมง ก็ใส่เข้าไปร่วมกันแบบนี้ก็ได้เกือบชั่วโมงเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลย แล้วมันน้ำหนักเบานะครับ เนี่ยเบาแค่นี้เอง เบามากนะครับ เบามากๆเลย อารมณ์เหมือนไฟฉายอันเล็กๆนะครับ เนี่ยเหมือนกระบอกไฟฉายเล็กกว่ากระบอกไฟฉายด้วยซ้ำไป เหมือนกระบอกไฟฉายที่ใส่ถ่าน 2A ประมาณสัก2การ2-3 ก้อนนะครับคุณผู้ชม 2 ก้อนแล้วกัน เนี่ยน้ำหนักมันประมาณนั้นนะครับ ใส่ถ่าน 2A 2-3 ก้อนนะครับ น้ำหนักมันประมาณนั้นเลย แล้วมันอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะครับ ถ่าย 4K นะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมขออนุญาตย้ำคือมัน 4K 60 ด้วยนะครับ 4K 60 frame per second ถ่ายได้เป็นชั่วโมง แล้วภาพที่ได้เนี่ยผมน่าจะยังไม่สะดวกเอาภาพมาให้ดูนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามันนิ่งนะครับ นิ่งมากๆเลย มันมี 3 โหมดให้ใช้งานนะครับ มี follow ก็คือมัน follow ตามเราแบบนี้ สมมติว่านี่เป็นกล้องนะครับ follow มันก็จะเคลื่อนที่ช้าๆ เวลาเราหันซ้ายหันขวานะครับอันนี้โหมด follow ทั้งก้มเงยแล้วก็ซ้ายขวาแผนซ้ายแผนขวาได้ แล้วก็ก้มเงยได้นะครับ ทิวได้ แล้วก็โหมดที่2นะครับ ก็จะเป็นโหมด โหมด tilt lock นะครับ tilt lock คือมันจะไม่ทิวแบบนี้ละ มันจะนิ่งๆอยู่แบบนี้เหมือนไก่เหมือนหัวไก่เลยนะครับ tilt lock เนี่ย เวลาเราหันก็จะหันซ้ายหันขวาได้เท่านั้น มันจะล็อกไม่ให้ก้มเงยนะครับ ไม่ให้หมุนแบบนี้จะได้ไม่อ้วกนะครับ การหมุนแบบเนี้ยหมุนแบบเนี้ยมันจะอ้วกนะครับ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยคือเราล็อกได้นะครับ อันนี้คือโหมดที่ 2 ซึ่งก็ดีมากๆนะครับ โหมดที่ 3 ก็จะเป็นโหมด FPV นะครับ First Person View ก็ มันก็จะ ตาตะแคงตามมือเราด้วยนะครับ เหมือนเราบินเครื่องบิน เหมือนเราเวลาดูหนัง Top Gun เหมือนดูหนังขับเครื่องบิน เครื่องบินเจ็ตประมาณนั้นนะครับ แล้วมันก็จะ หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงแล้วก็ ซูมเข้าซูมออกได้แบบนั้นนะครับ แล้วก็มันเหมือนแบบนั้นเลย อันนั้นก็จะเป็นโหมด FPV นะครับ สำหรับใครที่บินโดรน FPV อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเคยชินกับโหมดแบบนี้นะครับ ก็จะมี 3 โหมดนี้ให้ใช้งาน แต่ว่าโหมด default ที่ใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นโหมด follow นะครับ มันจะล็อกไม่ให้หมุนซ้ายหมุนขวา ไม่ให้มัน rotate แบบนี้นะครับ เพื่อลดการ โคลง ของภาพจะได้คนดูจะได้ไม่รู้สึกเวียนหัว ไม่รู้สึกจะอ้วกนะครับ ผมว่าดีมากๆเลย แต่ก่อนถ้าเกิดว่าเราจับมือถือเนี่ยเราจะต้องถือให้มันนิ่งๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันน้ำหนักแค่นี้เองนะครับ มันเบามากแล้วก็มันเล็กแค่นี้เองใส่กระเป๋าเสื้อยังได้นะครับ ใส่กระเป๋าเสื้อแล้วก็ อันเนี้ยมันก็ถ่ายข้างหน้าไป แบบนี้นะครับ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ดีมากๆเลย เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับ ก็เหมาะมากที่จะเอาให้ผู้ใหญ่ ไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่าบางทีเขาแค่อยากจะเปิดมาแล้วก็พร้อมถ่ายเลยนะครับ ไม่ต้องมา set up ไม่ต้องมาติด ไม่ต้องมาตั้ง balance ใหม่ ไม่ต้องมาคอยต่ออุปกรณ์นั้นต่ออุปกรณ์นี้ แบตหมดทีก็ต้องมา ถอดออกจาก gimbal แล้วก็มาดึงเปิดฝาเปลี่ยนแบตอะไรแบบนั้นนะครับ มันยุ่งยากมากเลย แต่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่ครับ มันสะดวกมากๆ ถ้าสมมติว่าเรามีไอ้เจ้าตัวนี้หลายๆก้อนเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับ มีหลายๆก้อนเนี่ย เราสามารถที่จะถ่ายต่อเนื่องได้เลยด้วยซ้ำสมมติว่าอันเนี้ย เรา มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอาก้อนใหม่มาแล้วก็เสียบเปลี่ยน แล้วก็ถ่ายต่อเนื่องได้เลย มันสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีสาย มีพอร์ต Type C นะครับ ตรงนี้ เวลาเราถือไปถ่ายแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า มัน เราต้องถ่ายนานๆจริงๆ หรือว่าอาจจะตั้งไว้แล้วก็ถ่ายนานๆเนี่ยเราเสียบ USB Type C แบบนี้แล้วก็ชาร์จไปตลอดเวลา ก็สะดวกมากๆเลยนะครับเนี่ยสายแล้วก็โยงมาที่แขนเราแล้วก็ใส่ที่กระเป๋า เป้สะพายของเรานะครับเนี่ยแล้วก็ถ่ายไปเลยครับคุณผู้ชม สะดวกมากๆ ตัว gimbal เนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับ ภาพนิ่งมากๆเลย นิ่งดีนะครับ แต่ว่าเวลาถือเนี่ยเราอาจจะต้อง ให้มันนิ่งๆ ก็ช่วยมันหน่อยเพราะว่าภาพมันจะได้นิ่งขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการ สั่นแบบนั้นนะครับ ถึงมันจะมี gimbal 3แกนอยู่แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาที่เรายกขึ้นยกลงแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีแกน แนวนี้นะครับ มันก็จะยังยกขึ้นยกลงตามเราอยู่ บางทีจังหวะที่เราเดินนะครับ ที่เราโยกขาโยกเยินโยกแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นลงตามมือเราอยู่นะครับคุณผู้ชม มันไม่ได้มีอีกแกนหนึ่งขนาดนั้น แต่ 3 แกนเนี่ยก็เพียงพอ ในชีวิตประจำวันทั่วไปปกติของเราแล้วนะครับ เพราะว่าทั่วไปมันก็ 3 แกนนั่นแหละครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะ gimbal ตัวไหนก็ตามแต่ ไม่ใช่ถึงขั้นในระดับถ่ายทำหนังอะไรแบบนั้นนะครับ ที่จะต้องรักษาแกน Z ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตีแบบนี้นะครับ อันนี้ Y อันนี้ Y อันนี้ X นะครับ เนี่ยแกน Z ก็จะขึ้นลงหาจอแบบนี้นะครับ ถ้าผมถือแบบนี้เนี่ยขึ้นลงแบบนี้นะครับ จะ3มิติแบบนั้น โอ้โห อันนั้นคือระดับถ่ายทำหนังเลยนะครับคุณผู้ชม เราคงไม่ต้องขนาดนั้น แค่เดินให้มันเรียบๆก็พอแล้วนะครับ ส่วน อีก 3 แกนที่เหลือตรงนี้เนี่ยก็ให้ gimbal ตัวนี้ดูแลไปนะครับ ก็ซ้ายขวาขึ้นลง แล้วก็เนี่ยหมุนแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ทิวแบบนี้ pitch yaw roll นะครับ3แกนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เป็น อีกตัวหนึ่งที่ผม อยากจะมาบันทึกไว้นะครับ เผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจลองไปดูนะครับ ลองไปดูที่ช็อปก็ได้ อาจจะติดใจก็ได้นะครับ ลองไปจับดู เพราะว่า มันเหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุด้วยนะครับ บางทีเราไปกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ลองให้ พ่อแม่ของเราลองถือถ่ายดูนะครับ เขาก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา set up ระบบอะไรเยอะแยะให้มากมายนะครับ เนี่ยแค่มีเจ้าตัวนี้ใส่ SD card เปิดปุ๊บเนี่ยแค่กดปุ่มเปิดปุ๊บ 2 วิ 3 วิเนี่ยมันก็เปิดออกมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็สลับไปเฟิบแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยจะกดก้มเงยแบบนี้เองก็ได้นะครับเนี่ยมันก้มเงยหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมด zoom in zoom out เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับซูมเข้าไป ดึงออกมาแบบนี้ แต่ว่ามันซูมได้แค่ 2 เท่านะครับ 2x แค่นั้นนะครับ มันสะดวกมากๆนะครับคุณผู้ชมสะดวกมากๆเลย คือเปิดปุ๊บแล้วก็ถ่ายได้เลย มันเหมาะมากๆเนี่ยเวลาปิดปุ๊บมันก็จะเก็บนี่เห็นไหมครับ มันเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความเร่งด่วนนะครับ ผมลืมไป ผมลืมจุดที่สำคัญที่สุด จุดหนึ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้าสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือ ไมโครโฟนครับคุณผู้ชม อย่างที่เราดูในกล่องก่อนหน้านี้เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมี wireless microphone ใช่ไหมครับ ที่ เราจะเอาตัว receiver มาติดกับเจ้าตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดย้อนให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยไมโครโฟนเนี่ย เราจะต้องเอาตัวเนี้ยมา receiver อันนี้คือ transmitter เนี่ยเอาอันนี้เอาไปสัมภาษณ์ผู้สัมภาษณ์ อันนี้ก็ติดไว้ที่เราสมมุตินะครับ แต่จะต้องเอามา set up กับเจ้าตัวกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะต้องเอามา set up กับกล้องตัวนี้ แต่ว่า เจ้าตัวนี้ครับ โคตร peak ครับผมบอกเลย คือมันมีไมโครโฟนในตัวแล้วว่าดีแล้ว ไมโครโฟน 3 ตัวว่าดีแล้ว แต่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม ผมก็ลืมพูดไปได้ไง เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุด นั่นคือนี่ครับ นี่คือไมค์ครับ นี่คือไมโครโฟน เป็นไมโครโฟนแบบไร้สายนะครับ เป็น wireless microphone นี่ของ DJI เนี่ยแหละครับ ก็เป็นเซตเดียวกันกับมันเนี่ยแหละ สมมุติว่าเราเป็นตากล้องนะครับ แล้วก็เดินถ่ายคนที่ดำเนินรายการนะครับ เราก็เอาไมค์ตัวนี้ไปติดที่ผู้ที่ดำเนินรายการหลักของเขานะครับ คือคนที่จะอยู่ในเฟรมนั่นนะครับ เนี่ยเราเอาเนี้ยไปติดให้เขา ดังนั้นเขาจะเดินห่างจากกล้องของเราเนี่ยยังไงก็ได้นะครับ มันได้หลายสิบเมตร เป็น100 เมตรเลยมั้งนะครับตรงนี้น่าจะหลายร้อยเมตรด้วยซ้ำเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับไมค์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปลอง test อีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากตามสเปคเนี่ยมันก็ได้หลายร้อยเมตรอยู่ เนี่ยเอาไมค์ตัวนี้ไปติดที่ปกคอเสื้อของเขานะครับ ดังนั้นเวลาที่เขาจะเดินออกไปไกลๆไกลๆเนี่ยอยู่ในกลางฝูงชนหรือยังไงก็ตามแต่เนี่ย เสียงที่เขาพูดเนี่ยมันจะเข้ามาในวิดีโอตัวนี้ที่เราถ่ายนะครับ มันสะดวกมากๆเลย คือบางทีมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเวลาที่เราถ่ายกัน2คนหรือไม่กี่คนหรืออยู่ต่อหน้าเนี่ยมันก็พอที่จะใช้ไมค์ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่บางทีในที่เราออกไปข้างนอกที่เป็น outdoor ที่เป็น public เนี่ยเขาสาธารณะเนี่ยเขาคนเยอะนะครับ แล้วก็บางทีเราก็อยู่ห่างกันจนบางทีเขาพูดเนี่ยแล้วมันอยู่ห่างนะครับคุณผู้ชม เสียงมันก็มาไม่ถึงเจ้าไมค์ตัวนี้ เราจะไปใช้ shotgun เราจะไปใช้อะไรอู้มันก็ดูเทอะทะนะครับ ต่อจริงๆมันต่อไมค์เข้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าช่องต่อไมค์หรือว่าช่องต่อมอนิเตอร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปดูสเปคอีกทีหนึ่ง อันนี้ยังไม่เคยลองใช้นะครับ อาจจะเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าต่อไมค์เพิ่มอันนี้ไม่รู้นะครับ เป็นช่อง 3.5 มิลลิเมตรตรงนี้ แต่ประเด็นคือเนี่ยเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ อันนี้ก็ไปอยู่ก็ติดใส่ปกเสื้อของเขานะครับ เสียงก็จะเข้านี่เลย โดยที่ไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มนะครับ โอ้โห อันนี้ดีมากๆ แต่มันมีไมค์ตัวเดียวนะครับคุณผู้ชม มันมีไมค์ตัวเดียวครับ ก็แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ ก็ให้คนที่เขาดำเนินรายการอยู่ในเฟรมเนี่ยก็ติดอันนี้ที่ปกคอเสื้อเขาไปนะครับ แล้วก็เป็นแค่ตากล้องก็ถือไปไกลๆ เสียงก็ไม่ได้เข้านี่ด้วยนะครับ เวลาเราอยู่ไกลๆกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับ คนในเฟรมได้ โดยที่จะมีเฉพาะเสียงเขาที่เข้ามาในนี้ เพราะว่าเสียงมันเข้าเฉพาะไมค์ตัวนี้นะครับ เนี่ยเราเปิดปิดตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมครับ กดเปิดนี่ตรงนี้มันก็ติดแล้วนะครับ เนี่ยเวลาเรากดเปิดตรงนี้มันก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อกันได้เลย สะดวกมากนะครับ สะดวกมากๆเลย มันมี นี่ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์อีกเหมือนกันแหละว่าไอ้ช่องตัวนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไร ไม่แน่ใจว่าเอาไว้มอนิเตอร์หรือว่าเอาไว้เสียบกับไมค์ลาวาเรีย คิดว่าน่าจะเอาไว้เสียบกับไมค์นะครับ ตรงนี้ เอาที่เป็นไมค์ที่เป็นสายยาวๆที่หนีบปกเสื้อของเรานะครับคุณผู้ชมเสียบเข้ามานี่ แล้วก็เอาร้อยสาย แล้วก็หนีบเข้ากับคอ หนีบเข้ากับคอเสื้อนะครับ ก็จะซ่อนไมค์ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเหน็บที่เข็มขัดหรืออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าถ้าจะเหน็บที่คอเสื้อก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากเนี่ย มันรู้สึกเบาๆนะครับ มันเบาไม่กี่กรัมเอง มันอาจจะดูใหญ่เทอะทะนิดนึง เมื่อเทียบกับเจ้าตัว DJI ไมค์นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันเบาครับ มันเบา แต่มันดูโปร่งๆยังไงไม่รู้นะครับ มันไม่ได้เต็มไม่ได้แน่นแบบนั้น มันไม่ได้หนักนะครับ มันใหญ่แต่มันไม่ได้หนัก จะว่าใหญ่ก็ไม่เชิงเนี่ยเทียบกับมือนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย เล็ก เท่านี้นะครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ คือมันไม่ต้องมา set up ให้ยุ่งยาก คือ จะถ่ายใช่ไหม เอาอันนี้เสียบปกคอปกปุ๊บ เปิดปุ๊บ ไอ้ตัวนี้เหรอ ก็กดตัวนี้ปุ๊บ เปิดปุ๊บ นี่ แล้วก็สลับกล้องนิดหน่อยให้มันหมุนไปทางนู้นนะครับ นี่ แล้วก็กดถ่ายเลย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม มันง่ายมากๆ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย เวลาถ่ายเสร็จก็กดปิดปึ๊บ ปิด นี่เรียบร้อย ไมค์ก็เลื่อนสวิตช์ปิดปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย ส่วนเวลาจะเอาไฟล์ออกเนี่ยเราก็แค่เนี่ยเป็น micro SD card ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปมันจะยื่นออกมาแล้วก็ค่อยดึงมันออกมา ตรงนี้ก็เอา SD card ไปใช้งานได้เลย แล้วก็มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยนะครับ จริงๆฟังก์ชันนั้นเนี่ยก็น่าสนใจ แต่ผมน่าจะเอาไว้เล่าในคลิปต่อไปดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะนานแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผม มาเล่าบันทึกประสบการณ์ การใช้งานเจ้าตัวนี้ในเบื้องต้น แล้วก็มา ให้คุณผู้ชมเห็นว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับ มันมีแบบนี้จริงๆนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งของการทำคอนเทนต์นะครับ ของการเป็น vlogger เวลาจะหมุนกล้องกลับมาก็หมุนได้ง่ายๆนะครับ แค่กดมันก็จะหันกลับมาเซลฟี่กับเรา หรือว่าบางทีเราไปคนเดียวแบบเนี้ย ก็ดีก็สะดวกก็คืออันนี้เราก็ติดที่ปกคอเสื้อเรานะครับ แล้วอันนี้มันก็หันกลับมาเราก็จะมอง จอตรงนี้ด้วยก็ได้เอาไว้มอง ภาพรวม composition ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเซลฟี่กลับมาหาเรานะครับ ใช้งานสะดวกมากๆนะครับคุณผู้ชม มันก็จะกันสั่นได้ดีเลย อันนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะครับ จริงๆมันมีฟังก์ชันอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็พร้อมไลฟ์ออกไปได้เลย ผ่านพวกแอปพลิเคชัน พวก Meet Google Meet พวกFaceTime หรือว่าพวกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันออกไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม คือมันสะดวกมากๆ แต่อันนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มันมีอุปกรณ์อย่างอื่นมาให้ด้วยให้ในกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนจะปิดคลิปแล้วกันนะครับ ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ มารีวิว เพราะว่าผมอยากจะมาบันทึกประสบการณ์ ไว้เฉยๆนะครับ เป็นการพรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ มันมีเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัว tripod นะครับ ก็ยืดออกมาแบบนี้ เนี่ย ก็จะเป็นตัว tripod แบบนี้นะครับ เนี่ยสามขา ฝั่งนี้ก็จะเป็นสกรูหมุนเข้าด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ตั้งได้ สะดวกมาก แล้วก็อยากจะเก็บก็หมุนเก็บแบบนี้ มีสาย USB Type C C to C มาให้ตัวหนึ่งนะครับสำหรับชาร์จเนี่ยตัวเนี้ยไมโครโฟนของเราก็เสียบชาร์จเป็น Type C ได้เลย โอ้สะดวกมากนะครับ มี Dead Cat มาให้ อีกชื่อหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าเนี่ยเวลาลมแรงๆก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่ มีข้อพิจารณาผมมองว่ามันเป็น จุดบอดด้านการดีไซน์แล้วกันนะครับ มันไม่ได้แน่นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยแค่ดึงเบาๆก็ออกละนั่นไง มันไม่ได้ล็อก มันล็อกไม่ได้นะครับ เนี่ยไอ้ตรงเดือยตรงเนี้ยมันแค่เสียบเข้าไปเฉยๆ มันไม่ได้ล็อกอะไร ก็แค่เนี่ย ก็แค่อยู่เฉยๆ แต่ว่าแค่ทำแบบนี้ก็ร่วงนะครับ ก็ร่วงเหมือนกัน แล้วก็มี dongle 2 อันสำหรับ iOS iPhone นะครับ แล้วก็ Android ไม่สิ เป็นพอร์ต Lightning แล้วก็ USB-C แล้วกันนะครับ มีเลนส์อีกตัวหนึ่งมาให้ด้วยนะครับ นี่เลนส์ตัวนี้ เป็นเลนส์ wide angle นะครับ เวลาเราติดเข้าไปเนี่ย นี่ มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ angle of view ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไร มุมมองมันจะกว้างขึ้นนะครับ เราใส่เหมือนเลนส์ wide เข้าไปเนี่ยนะครับ 0.75x 15มิลลิเมตรนี่ ตัวนี้นะครับ ก็สะดวกดีเวลาที่เราอยากได้ภาพวิวกว้างๆนะครับ ภาพ เฟรมที่มันกว้างๆ อยากเก็บบรรยากาศให้มันครบๆเนี่ย ก็จะใส่เลนส์ตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะครับ มันก็จะกว้างขึ้น ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ของในกล่องอีกเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะครับ ไม่พูดถึงแล้วกัน ส่วนไอ้เจ้าสิ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ จริงๆไม่ได้ใช้เลย แต่แค่นี้นะครับ แค่ 2 อันนี้เองด้วยซ้ำส่วนเลนส์เนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ดีจริงๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้ไป ลองตามศูนย์ตามช็อปเนี่ย ลองไปหยิบดูก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดนี้นะครับ แต่พอใช้งานแล้วเนี่ยเอ้ยดีดีมากๆเลย ตัวนี้เราอาจจะติด tripod ไอ้ที่เป็น extend rod นะครับ ที่แบบยาวๆ ยืดได้เนี่ย ก็ยืดออกไปได้เลย มันไม่ได้หนักอะไรมาก คือปกติเวลาจะใช้อะไรที่แบบมันยืดได้แล้วเนี่ย ตรงปลายมันหนักอะครับ มันมีทั้งกล้อง มีทั้ง gimbal มีทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันหนักนะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันหนักมากเลย แล้วเราจะไปใส่ไม้ยืดหดเนี่ย มันไม่สะดวกนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ทำได้ครับคุณผู้ชม โอ้โห โคตรจะตอบโจทย์เลยครับจริงๆ ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลย คือมันดีดีนะครับ มันดีดีจริงๆ นี่นะครับ ก็มาเป็นชุดเลย โอเค ไปจริงๆแล้วครับไปจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมารีวิวแบบ ให้มันละเอียดกว่านี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาพรีวิวแท้ๆเลย <laughs> ตั้งใจว่าจะมาบันทึกประสบการณ์เฉยๆนะครับ ว่ามันใช้ดีจริงนะครับสำหรับรูปแบบที่ 3 ของการถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ จริงๆมันก็จะมีอีกรูปแบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ที่ setup ของแต่ละคนว่าใช้เซตไหนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาเจอกันใน EP ต่อไปดีกว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ